สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดคุณย่าเจอรี่นะฮะคุณย่าเจอรี่วันนี้เป็นวันรวมญาตินะครับผม อันนี้ที่ปั๊มน้ำมัน พี ที บ้านหนองแวงเรานี่เองนะฮะ นี่ก็ญาติๆนะครับผม เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักอาจนะครับ เป็นพี่ชายผมนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ทำงานที่ธกสของเรานี่เองนะครับผมเป็นหัวหน้าสินเชื่อนะครับผมอ่าใครจะกู้ตังค์มาเลย
ครับผม
มาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภรรยาของพี่อาจนะครับผม อันนี้คุณหมอเมย์นะฮะ อยู่ที่ทำงานที่รพสตห้วยหินนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นคุณหมอนะครับ เป็นพยาบาลนะครับ
ไลฟ์สดปะเนี่ย
ไม่ไม่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอ่า อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นพี่เขยผมนะครับ อันนี้เฮเอกครับผม
สวัสดีครับ
เอ่อ
สายย่างครับ
ผู้บริหารผู้ผู้บริหารสาขาโซ่พิสัยนะครับ อันนี้ มือย่างนะฮะมือย่างย่างอะไร
ย่างกุ้งครับกับปลานิลครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็ย่างย่างกุ้งนะฮะ อันนี้ย่างกุ้งแล้วนะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้เฮเอกแกย่างกุ้งอยู่นะครับ อันนี้ภรรยาผมนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องโฆษณานะ
ไปไปลุกไปลุกก่อน
กำลังกินโค้ก
แป๊บนึง
ไอคลิปนะครับอันนี้คุณพ่อผมเองนะครับคุณพ่อสมบูรณ์นะครับ ผม วันนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันนะฮะ
มามาลูกมา
อันนี้จะเป็นอ่ะเป็นแบบลมชมพูเป็นลมชมพู
อันนี้วันเกิดนะครับวันรวมญาตินะครับ
ไปกันเยอะ
รวมญาตินะครับอ่าอันนี้
ไปหายามา ไปกันยูทูบเบอร์กันนะใช่ไหม
คุณย่ายืนกันใช่ไหม คุณย่ายืน
เราจะถ่ายคลิปนะฮะ
คุณย่ายืนอยู่กลางนี่คุณย่าเนี่ย
ขอบคุณย่าอ้วนนะครับ ติดตามฝากช่องเสี่ยอ๊อดแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ดีค่ะ โอเค
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
เหยียบเท้าพี่ทำไม
อ่าเดี๋ยวดูตากล้องด้านหน้านะฮะตากล้องด้านหน้านะครับ ด้านข้าง
สู้ๆ
อร่อยอร่อยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
อันนี้ไลฟ์บรรยากาศให้นะครับ
นะคะทุกคน
แป๊บ แป๊บนึงครับขอไฟก่อนครับถ่ายรูปก่อนครับอ่า
ไปลูก
มาแล้วไหม
เห็นไหม
mini heart บอยกไม้ยกมือ
mini heart mini heart หน่อย
กันดั้มมายืนตรงนี้
อะไรสดเหมือนหนูเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเค้ก
เงียบกันลูกถ่ายรูปกัน
ก็จะเป็นแบบเค้ก
ถ่ายรูปครับ
ไลฟ์สด
มาทางนี้ก่อนมาถ่ายรูปเดี๋ยวไม่มีรูปตัวเอง
มาถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวไม่มีรูปตัวเองนะลูก
อ่า
เดี๋ยวเรามาอยู่เบื้องหน้าบ้างนะฮะ
จุดซอยกันนั่นจะสิแล้วไว้
แล้วนะคะทุกคน
มายกกล้องเลยดิ เข้าไปไหมพี่
แป๊บนึงนะ
ที่มีจุดช่วยพ่อเนี่ยเลย พ่อซีเรียสเลยเนาะ
เป่าเค้กอันนี้วันเกิดคุณย่าเจอรี่นะครับครบรอบเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดปีค่ะ
หกสิบเจ็ดขวบหกสิบเจ็ดขวบ
สิบห้าหยกหยกสิบหกยอนยอน
ว้าว
สิบหกสิบหก
นี่ก็จะเป็นแบบ
หกเจ็ดนะฮะหกเจ็ด
สิบเจ็ด
หนึ่งเลขเด็ดนะหกเจ็ด
ใส่ลง เด็กไม่สามารถทำอะไรให้เสือได้
บรรยากาศนะฮะบรรยากาศกำลังจะเป่าเค้กนะเด็กๆลูกหลานเยอะนะครับ
ตอนนี้จะ Happy Birthday แล้วครับทุกคน
กระน้ำไปอยู่ตรงไปอยู่กับน้องไปลูกไป
แค่หนูจะไลฟ์สดกับ
อ๋อน้องกระน้ำไลฟ์สดนะครับ โอเคนะครับ
ทุกคนรักคุณย่าหมดเลย
นี่ตะกล้องนะฮะ
เค้กลายก้อนมือนี่ปีนี่ สี่ก้อนสี่เจนพ่อสี่เจนเออ
นี่ก็ว่าจะซื้อเค้ก
ร้องเพลง
ร้องเพลงก่อน
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Day to you. Day to you.
Happy birthday to you.
เย้ โอ้ยกระเป๋า
กล้าเอานี้
อะไรอ่ะ
มันกล้าเอานี้
อะไรอะไรอะไร
มันกล้าเอาทองเออมันกล้าเอาทอง
โอ้
มันกล้าเอาทอง
กินอะไรกินกระเป๋าเลยเหรอลูกกินกระเป๋าเลยเลยเหรอ แย่งแย่งกันนะฮะ บรรยากาศเค้กนะครับบรรยากาศนะครับผม อร่อยไหมลูกกระเป๋า ครับ
ด้วยกัน
ป่าป่าป่าได้แล้วถอยได้แล้วถอยเอาเหรียญเอาเหรียญ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศงาน วันเกิดนะครับคุณย่าเจอรี่นะฮะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
อันนี้เป็นทอยนะ
สาวสาวๆดิสาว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 
ภาษาเป่าไม้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายนอกกันนะครับ บรรยากาศภายนอกของเรานะครับ นี่ก็ ออกมาแล้วนั่งดิ้ง เดี๋ยวย่างกิน
สายอะไร เดินอะไรจับจับ
เป็นอะไร
เดินอะไร
อันนี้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 เรากินกุ้งเรากินกุ้งก่อนเออเรากินกุ้งก่อน ทีมนี้ก็เป็นหมูกระทะนะเอ้ยอะไรนะจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนะฮะ เจ้าฮอนเจ้าฮอนอันนี้น้องเนเน่นะครับหลานสาวเองนะครับผม
อายายา
อันนี้อันนี้พี่สาวผมเองนะครับ พี่สาวแท้ๆนะครับ เจนกนะครับ ผม
ชนเปรี้ยว
จนแก้ว <laughs> แกมากินอะไรกินเค้กวันเกิดเหรอลูก อร่อยไหม
ที่มาเอา
อร่อยไหมแกมากินอะไรอ่าดูแม่กินอะไรไหนดูดิ ว้าวกุ้งกุ้งใหญ่มากเลยใช่ไหมใหญ่แล้วใหญ่แล้วนะฮะ เออ ครับ
ไอ้ลูกหน่อย
ครับ
บอกบอกว่า
รอกิน
ฝากทุกคนติดตามช่องเฮียออสแฟมิลี่ด้วย บอกบอก เอฟ
ฝากด้วยนะครับ
เป็นอิสระในความคิดเจ้าของ
รอกินกุ้ง พากันหาที่นั่ง
นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ